สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมอมเซนเนอร์ CH กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ เราจะมาเกียนไอคนนี้นะครับ เพื่อนเรานี่เองเนี่ย NRC นี่แหละครับ มา เจอใครใหญ่ถาวรเกียนจะเป็นไงบ้าง ผมจะให้มันฟาร์มนะครับแต่ผมจะเล่นซุป ทุกคนก็รู้ดีไปเลย มับกดแล้วกดแล้วกดแล้วเว้ย อ้าวไม่กดอ่ะ เฮ้ยกดดิ มา งาฮ่าฮ่า เหยื่อติดเบ็ด เฮ้ย อย่าบอกว่ากูไม่มีซุปไอ้สัส ไฟเตอร์ซุปอยู่ไหน ไม่ ซุปกู ซุปไก่สกัดไม่มี ว่าจะมาเกียนไม่ได้เกียน เราจะเอาแม็กมาเกียนกันแล้วกันใช้บัตรทดลองใช้บัตรดีใช้บัตรดีอย่าไปกลัวแม็กไม่มีถาวรด้วยพวกนี้ จอกว่า กายภาพเวทคิติคอล ความแรงความเร็วโจมตีเราจะเอากายภาพไปหนู มา เดี๋ยวแครี่ฝั่งตรงข้ามร้องอาจากเลยอ่ะดูดิ เซตไอเทมโหดด้วย แต่พวกที่เจอ เกรียนแม็ก ว่าจะมาเกรียนฟาร์มแต่พี่ไม่เกรียนเลยจ้ะพี่มาเกรียนแครี่ฝั่งตรงข้าม สุดยอดไปเลยนะครับ เจอ carry โอ้โห carry 3เลย carry 2เม็ดหนึ่ง สุดยอดเจอกัน carry มาแล้วมาแล้ว คอนเทนต์ผิดพลาด ทางเทคนิค ว่าจะเอา ซุปมาเกียนฟาร์ม ไม่ได้เกียนเลยอ่ะ วันนี้เราจะมาแบกหรือมาแจกก็มาดูกันเลยผมว่าผมได้มาแจกหน้าตานี้ <laughs> มาแล้ว อาริไปทางนู้นนะอาริ อ้าวทีมกูไม่มี carry นี่หว่า เฮ้ย มีเอเลนดอร์อยู่ไหนอ๋อ <laughs> มันอยู่ซ้อนกัน เมื่อกี้มันอยู่ซ้อนกันผมไม่ดูใน map ขอโทษขอโทษ ใน minimap อะมันอยู่ซ้อนกันเว้ย ผมก็ไม่เห็น เฮ้ยโดนแล้วเฮ้ย ไม่ปล่อยเขาโดนเราจะปล่อยเขาโดนครับเราจะไม่ช่วย เพราะว่าเป้าหมายของเราคือ มันอยู่ไหน มันอยู่ตรงนี้เหรอ พี่มาแล้วพี่มาแล้วพี่มาแล้ว งัดหน้างัดหลัง เสร็จกูนก มาเยอะว่ะมาเยอะมาเยอะถอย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 ทับถอยทับถอยทับ สวยว่ะ โอ้โหสวยอะไรจะโดนแล้วเนี่ย มา3แม็กก็ไม่ไหวนะครับ อุ้ย มับ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว แป๊บหนีดีกว่าไม่ได้ดิป้อมแหกถอยก่อน ลิกเตอร์นะเว้ย ไอ้ลิกเตอร์มึงเจอ อ้าวโดนฟุตบัตแตกไปแล้ว1ตัวครับ พี่ยังไม่ได้เวลซี่อ่ะ ตายโอ้โหป้อมแหกว่าป้อมแหกแล้ว กันไม่ได้หรอกมา4ตัว ตายดิ ฉันต้องการกำลังสนับสนุน เดี๋ยววีไปไล่เล่นแล้วนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน มา ไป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  ไปเพื่อนไปเพื่อน เอ้ยมันเอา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 พี่เซลเพื่อนมันเอามังกรว่ะ มันเอาเอ้ยกูได้นั่นแหละทีมกู แหลกเลยว่ะแหลกโอ้ยโอ้ยแหลกเลยว่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ให้แหลกเลยวะ เมื่อกี้แม่งแหลกว่ะแหลกเอาดิเอาดิเอามันดิ เฮ้ยมันแหลกเลยวะเนี่ย โห เฮ้ย ได้ลิกเตอร์เฉยเลยโอ้โหสุดยอด จะเวล4แล้วดูทุกคนแหลก ทุกคนเห็นไหมแต่ผมอยู่ที่ผมนี่เห็นมันแหลกมาก ตอนนี้เริ่มดีมาก โอ้โอ้โหโอ้แหลกโอ้ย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  แหลกเลยวะ เดี๋ยวต้องถอดเอา แหลกกว่าเดิมเอ้ยเอ้ยเอ้ยแหลกกว่าเดิมแหลกกว่าเดิม อ่ะ เดี๋ยวรอมันก่อนรอมันก่อน รอมันหายก่อน เอนดอร์บอกสลับมาสลับก็สลับไปแล้ว จัดให้เอนดอร์อุ้ยแหลกทำไมวะเนี่ย มันแหลกเอี้ยอะไรเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โคตรเห็นไหมแต่อยู่เครื่องผมเล่นนี่แหลกมาก โคตรแหลกเลย เห็นไหมโอ้โอ้โอ้ย พุชมอ แย่งคีบหน่อยหนึ่งโอ้ยอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้มับไปหน่อย ปล่อยหน่อยจ้าน้องสาวกูจะเอามึงแหละกูจะเอามึงแหละปล่อยดิ กูเปิดอันตีทำไมเนี่ย กดตีเพื่ออะไร โอ้กดผิด มือกูไอ้สัตว์มือไปกดอันตีอะเพื่อน ไม่ดีเลยตานี้ ใช้ไม่ได้เนี่ย โอ้พลาดเลยไปกดอันตีไปเนี่ยอีอีด้วยอีอีด้วยเดี๋ยวเจอ สัตว์โอ้โคตรแหลกเลยถ้าไม่แหลกนะมึง เอาดิ พ่อนี่เดี๋ยวช่วยฟาร์มเพื่อนเดี๋ยวช่วยฟาร์ม เดี๋ยวช่วยฟาร์ม พ่อเอ้ยคำหยาบ บิดาคุณหรอ นาย ไม่เดี๋ยวผมต้องแบนคำหยาบออกแล้วเมื่อกี้ เดี๋ยวพวกนายเจอเดี๋ยวก่อน พวกนายรู้จักแม็กน้อยไปแล้ว เอ้ยถอยทับถอยทับถอยทับเว้ยถอยทับเว้ย กูแหลกอยู่เพื่อนวันนี้เป็นอะไรไม่รู้ มาแล้วมาแล้วพี่มาแล้วเพื่อนเยอะพี่มาแล้ว ถอย มาดูก่อนใครจะน้อยๆเดี๋ยวพวกมึงเจออ้าว ไม่เข้าสักคนมาเดี๋ยวกูเข้าให้ก็ได้มาแล้ว ตูมตูมตูม ตูม แหลกโคตร สุดยอด ดูโอ้โห มันแหลกอะไรเนี่ย ทุกคนแต่แหลกดีผมจะคลิป ถ้าคลิปนี้แพ้เลยใช่ไหมผมก็จะลงนะครับแหลกช่างไม่แหลกก็ช่าง ผมต้องลงแน่นอนอ่ะ จะเป็นต้องลงอ่ะ ไปลาวิวเพื่อนลาวิวเอาเลยเอาเลยเอาเลยเดี๋ยวเข้าให้เพื่อนโอ้ยได้อย่าได้เลยอย่าได้ไม่ได้ ไม่ได้ติดป้อมมึง ไม่เอาดีกว่าไม่เอาดีกว่าถอยทับถอยทับ เฮ้ย เป้าหมายเราไม่ใช่ตัวนี้นี่หว่า โอ้กะว่าจะมาเกียนไม่ได้เกียนเพื่อนเลยอะซุปไม่มีลืมไป ตับมา มาแล้วค่ะเฮติได้แล้วไปเลยเพื่อนป้อมดิเพื่อนป้อม รู้จักป้อมเปล่าหัวเราะอ่ะโอ้โหเยอะเลย อย่าพึ่งอย่าพึ่งถอยมา ดันล่างเลยดันล่างเลยดันดันดันนั่นแหละ โอ้โหสันนิโดนสันนิโดนเพื่อนสันนิโดนสันนิโดนสันนิโดนเพื่อนสันนิโดนเนี่ยแต่กูก็โดนเหมือนกันแหละไม่เกือบแตกหมดอะ เมื่อกี้ เกือบแตกนู่น มับ มันจะเข้าป้อมว่ะ ไม่เอาดีกว่ากูไปละ ไปแล้ว บิน บินกูเอา โอ้เอาให้ได้ต้องเอาให้ได้ต้องเอาให้ได้ต้องเอาให้ได้ได้ดิ สุดยอดนะครับได้อยู่นี่ บอกแล้ว ขาป้อมอ่ะกูตายป้อมก็ยอมเมื่อกี้ช็อตเมื่อกี้ แต่กูตายป้อมจริงเลย โอ้ก็มาดีก็มาดีสุดยอด ก็มาดี ก็มา <laughs> เพื่อน ผมสดนะครับเพื่อนผมสด สดนะครับไม่ใช่โสด ซานิสดครับ สดอะสดหมูสดอะโอ้เยอะโอ้เยอะเยอะเยอะก็กลัวนะครับ เยอะก็กลัวนะครับแม็กก็กลัวเป็นนะครับเอาดิ เอามาเลยเอามาเลยลัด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 โดนโดน กูแตกเว้ยอะไรนี่มันเป็นแหลกอะไรวะ ตาเละโคตรแหลกเลย เห็นไหม โอ้โห ตายปั๊บไม่แหลกสักนิด โอ้โหมันจะแตกแล้วสนิทมันจะแตก เฮ้ยสนิทเพื่อนยากไม่ดีเลยไม่ดี กูช่วยสีเว้ย แตกสีด้วยฮะ อินดอร์04เดี๋ยวนั้นนะคนอินดอร์04มิดกู02เป็นเรื่องเปล่าเนี่ยเฮ้ยได้เรื่องเปล่าเนี่ย ถอยมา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  เดี๋ยวเขามาดิเดี๋ยวเจอไข่ใหญ่ถาวรรู้จักไข่ใหญ่เปล่าแม็กไข่ใหญ่อะ เดี๋ยวเจอแม็กไข่ใหญ่แม็กไข่ใหญ่ ใจเย็นเพื่อนใจเย็น สวัสดีแครี่ทั้งหลายโอ้ยโอ้ยถอยมา โอ้ โดนแล้วช่วยไม่ได้ มันแหลกมันเป็นแหลกอะไรไม่รู้เนี่ย ช่วยเพื่อนก็ไม่ได้ดู ดูมันดิ ดู แหลกเลยวะ อยู่ด้วยกันเป็นฝูงด้วย เอาก็เอาไม่อยากเอาอ่ะ ไม่ได้เปิดอันติดูเฉย เปิดอันติกูนะเนี่ยตัวเนี้ย เอาแล้วเอาแล้วลิงหนึ่งหนึ่งกาไป เอาเลยครับเอาเลยครับมีปะทะกัน1-1แล้วครับ ยกที่หนึ่ง เฮ้ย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 โอ้ยโอ้ยโอ้ย อ้าว เฮ้ยเอาสกูสตันเลยมึง โอ้อยากให้ทุกคนมาอยู่ตรงนี้มากเลยเครื่องผมโคตรแหลกกับตัวเนี้ย มันแหลกอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ผมปรับภาพโคตรต่ำนะมันแหลกอยู่ ดูนะคุณดู FPS นะเมื่อตอนที่ไม่ตก มันก็รุมสิว่าเฮ้ยลิงลิงลิง ลิงลิงลิงเดียวลิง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 เปิดดีลิงอยู่ไหนลิงลิงจ๋าลิงจ๋ามาแล้วลิงจ๋า ในป้อมกูก็จะเอาลิงอะในป้อมกูก็จะเอาเนี่ยกูก็จะเอากูเอาหมดอะกูเอาหมดอะกูเอาหมดอะไปดิไปดิบืดบืดแงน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 เอาดิเอาดิ carry เหรอมึงอย่าลุมดิโอ้โห carry ลุมโอ้โห ไม่ดีเลยไม่ดีเลย อย่าลุมกันสิ เขางอนเนี่ยลุมกันอะ เขาก็พูดถูกของเขานะ ดูดิ เกมมัน5 มี 5 จะถึง1ทำไมครับ ก็ไอ้ลิงมันก็พูดถูก ไอ้ซานิดมันร้อน หนึ่งกับตัวกันแบบแปลว่ามึงหนึ่งทีละตัวนะเนี่ย แต่ว่าคิงก็มาแล่นี่แปลว่ามึงก็มาดีเนี่ยอันนี้แปลว่ามึงก็มาดีแล้วเนี่ยแม่คิงก็แม่มึงอะ ลุมบ้าแบบมึงลุมทำไม ว่าลิงหนึ่งหนึ่งกับบ้าแปลว่าลิงหนึ่งหนึ่งกับผมไหม โป้คิงกับพ่องอะโป้คิงอะคิงอันนี้ก็มาแล่แปลว่าก็มาดี แค่นี้ไปแค่นี้ เปิดให้เลยเพื่อนเปิดซาต้าเหรอซานต้าเหรอซานต้าซาต้าอ้าวไม่กูเปิดที่อะไรเนี่ย อ้าวแล้วกูก็ไม่หยุดเองนะโอ้ปั่นปั่นด้วยปั่นด้วยโอ้แหลกแหลกโอ้แหลกขั้นสุดยอดโอ้กูกดมั่วหมดเลย เราจะไม่พิมพ์เราจะไม่โต้ตอบอะไรกับเขาครับปล่อยเขาหัวเราะไป สวัสดีค่ะสวัสดีครับ66สนิทสนิทสนิทแจมสนิทแจมนิดหน่อย อย่าทำเขามึงอะทำกูไอ้สัตว์ <laughs> อุ๊ยคำหยาบ ลิกเตอร์ฉันผิดอะไร <laughs> โอ้โหฟอร์มล่างครับเพื่อน เพื่อนเราจะมาแพ้ทีมอย่างนี้ไม่ได้นะเพื่อน กูจะแพ้3นะเพื่อนแรงคนมาแพ้3ต้อง7-7ป่ะ โอ้ ทุกอย่างหามันซอยคิง <laughs> อันนี้ก็ในทุกคนได้แปลออกอยู่นะ ถอยมาถอยมาถอยมานี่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 สตาร์นี่ปล่อยแล้วสตาร์เพื่อนยาก อ้าว โอ้โหมึงอ่ะโอ้โหอะไรนี่ อุตส่าห์จะบินไอลิ ไม่น่าเลย โป้ย 69 เกมนี้แม่งสนุกจังวะ แม่งเกรียนโคตรเกรียนโคตรปั่นอะ เกมนี้แม่งโคตรปั่นเลย <laughs> มีแจกเบอร์ด้วยทุกคน แจกเบอร์แจกเบอร์แจกเบอร์ครับเขาแจกนะครับผมไม่เซ็นเซอร์ด้วยเอาดิ ครับมีคนแจกเบอร์ด้วยครับเอาดิเอาไปโทรแกล้งกันได้นะครับ มีคนแจกเบอร์ด้วย เฮ้ยลิงลิงลิงเฮ้ยลิงเอาสนิทว่ะ แล้วแต่ตัวเลย ลุมมอย ลิงรอเล็กน้อยอะเอ้ยไม่ดู มามัวแต่เถอะ โอ้ ไม่มีแรงขำเกินขำกิ้งลิงกลับมาเจอเลยคือไฟเตอร์ก็ได้เมดก็ดี ฮักตัวหนา อย่างปั่น ปั่นเกิน โอ้โดนด้วย อ้าว อันนี้ผม แปลว่ากูเนี่ยผัวแม่มึงนะครับ ไหนลาวิวเหรอลาวิวเหรอมาดิมาดิลาวิวต่อให้ลุมต่อให้ลุมต่อให้ลุม ไม่โอ้โหมันแข็งทันว่า ไม่โอ้ต่อให้ลุมถ้าเมื่อกี้มันแข็งไม่ทันมันก็จบแล้วโอ้ยผมตาย8แล้ว ชักจะอ่อนเกินไปละ คลิปนี้ทั้งแพ้ทั้งชนะผมก็จะลงตอนเนี้ยแม่งยังปั่นเลยอะเนี่ย ด่ากันยับ ใส่กันเนี่ย มี เราจะไม่เจ็บเราจะไม่เจ็บ เราจะไม่เจ็บ สนิทบวกกับ สนิท vs 5ด่าก่อนเดี๋ยวผมได้ชื่อคลิปแล้วทุกคน อย่างปั่น คลิปนี้ผมจะลงแบบเรียวๆเลยครับเรียวไทม์เลย ผมลงแบบเรียวๆเลย กี่วิกี่นาทีผมจะลงแบบเรียวๆไปเลย ผมไม่ตัดด้วยวันนี้ โอ้มาเยอะเลยเนี่ย เอาดาร์กให้กูด้วย อยู่ไหนโอ้ยเอ้ยมันไปกับมูลเว้ย เมื่อกี้มึงใช้ไปแล้วกูจำได้มึงใช้ไปแล้วมึงเจอ กูมึงเจอกูบ้างมึงเจอกูแน่มึงเจอกูแน่ ขอได้ตัวนึงได้เปล่าเมื่อกี้กูได้เปล่า กูไม่ได้หรอ เปลืองเนี่ยกูเปลืองเนี่ย กูตายด้วยตัวเนี้ย <laughs> ยังปั่นนะวันเนี้ย โคตรปั่นโอ้ใครไปดันป้อมบนวะโอ้ยเอเลนดอร์แม่งยังปั่น ตอนนี้ โอ้17:30กูแตกข้าวดันป้อมกัน มันก็ดันให้มึงอะเพื่อน แม่งยังปั่นยังปั่นปั่นจริงๆทุกคน ฮือ มึงอะมึง เดี๋ยวก่อนลาวิว พวกมีเยอะ ไม่คุ้มนะนะ คุ้มดิไม่คุ้มทำไมอะ มานี่ carry carry ทั้งหมดอะ carry กูขอ carry หมดอะกูมาแล้วบืนบืนอย่าไอลี่โอ้โหอีกแล้วมึงอะเอ้ยกูล็อกลิงว่ะ กูล็อกถูกตัวแล้วกูล็อกถูกตัวกูล็อกถูกตัวแล้วเพื่อนกูล็อกถูกตัว สวยดันสิเพื่อนดันดันสิแอคแท็กดีเพื่อนแอคแท็กเออเห็นเปล่าเห็นเปล่า ใครสดแอได้นะครับ เราจะปั่นเขาไหมครับ มีการได้ป้อมได้ เออกูสั่งต่อให้เพื่อนไปดิไปดิรออะไรอะถอยมา กูสานต่อให้มึงแล้วเพื่อน มึงอย่าได้เลยไม่มึงเข้าไปตายนะสนิทมึงเพื่อน ไอ้เพื่อนยากไอ้ทำมี่ โอมี่ช่วยทำมี่ไม่ได้นะ ถอยมาดิมึงจะด่าเขาทำไมเนี่ยไอ้ทำมี่ ตัวแม่พูดได้แค่ ดูนะครับ คุ้ม โอ้ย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 ไม่น่าเข้าเลยอุ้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 ยไปแล้วไปแล้วไปแล้วอ้าวกูเปิด ulti ทำไมเนี่ยกูว่าแล้วเปิด ulti เรียบร้อย โอ้ยจะโดนจบแล้วเนี่ย โอ้แตก10สุดยอดแม็กแตก10แจกเกินกูนี่ โอ้โอ้ไอลี่ไอลี่เข้าคนเดียวไม่มีใครเข้าช่วยไอลี่เลยไม่ใช่ไรทีมแตกหมด เฮ้ยป้อมป้อมไอลี่ป้อม แค่แหละแค่แหละมีแค่เล็กน้อยอ้าวแตกป้อมกูแตกเออเรียบร้อยแพ้เฉย อ้าวแพ้เลยเฮ้อ โอ้ยไม่เป็นไรครับเราจะมาดู damage เรากันเราสร้างเท่าไหร่ damage เรา ตุ๊ดจุดุดจุดุดตุ๊ดตุ๊ดจุดุดจุดุดตุ๊ดตุ๊ดจุดุดจุดุดตุ๊ดตุ๊ด โหเล่นจนแบตเหลือ9สุดยอด คลิปนี้ผมไม่ตัดครับผมลงชัวร์ๆเลยผมลงเต็มเลย20อ่ะ เราจะมาดู damage แล้วกัน สุดยอด ใครใหญ่ถาวรไว้ใครใหญ่ถาวร ดู โอ้ damage 17% โอ้ damage เยอะกว่าเอรันดอร์กูภูมิใจ <laughs> ด่ากันยับใส่กันยับตานี้ ถ้าคุณชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย